ขอ ถวายโอกาส แสดงความ เคารพและความนับถือ ท่าน เจ้าคณะ พระสังฆาธิการ พร้อมเพื่อนสหธรรมิก ทุกๆรูป โดยวันนี้มี ท่าน พระครูวิชัยคุณาทาน รองเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยเป็นต้นเป็นประธาน <coughs> เจริญพรกับ ศรัทธา ญาติโยมอุบาสกและอุบาสิกา ที่มีความ ศรัทธา ใน ท่านพระครูวิจิตรธรรมนิเทศ คืนนี้เป็นค่ำคืน เรียกว่าคืนสุดท้าย ที่มีการ บำเพ็ญกุศลศพหน้าศพ จากนั้นก็จะ เป็นการสวดเฉพาะทุกวันพระ จนกว่าจะถึงกำหนดวัน พระราชทานเพลิงศพ ซึ่งค่ำคืนนี้ <coughs> คณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัย ได้ มาเป็นเจ้าภาพ เป็นกติกา ที่ มีให้กัน ว่า ถ้า พระรูปใดรูปหนึ่ง ในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัย ที่เป็น เพื่อนสมาชิก <coughs> กองทุน ของคณะสงฆ์ ได้ถึงแก่มรณภาพ ก็วันสุดท้ายก็ต้องมาร่วมบำเพ็ญกุศลศพ ทุกอำเภอ โดย แต่ละอำเภอนั้นก็จะมี นายเจ้าอำเภอบ้างรองเจ้าคณะอำเภอบ้างหรือผู้แทนของอำเภอนั้นๆ เข้ามามีส่วนร่วม เหมือนกับค่ำคืนวันนี้ ค่ำคืนวันนี้หนาตา นะ เพราะว่า ผู้มรณภาพนั้น <coughs> ถือว่าเป็นพระที่ เมื่อตอนท่านยังอยู่นะ ท่านก็เวลาพระ จะเป็นระดับไหน มรณภาพท่านก็จะให้เกียรติ ไปร่วมงาน เรียกว่าเป็นพระมีน้ำใจว่าอย่างนั้นเถอะ <coughs> ฉะนั้นเมื่อถึง เวลาของท่าน <coughs> พระ ก็จะมาร่วม มาแสดงออก <coughs> ของความ ให้เกียรติและก็มา ให้กำลังใจกับ โดยเฉพาะ ผู้ที่ทำหน้าที่ <coughs> เหมือนกับเป็นเจ้าภาพตัวแทนของผู้วายชน ก็คือท่านพระครู สุขุมธรรมนิเทศ เจ้าคณะอำเภอสวรรคโลก พร้อมคณะสงฆ์ของอำเภอ เพราะกฎ ธรรมเนียมปฏิบัติ ถ้าพระผู้มรณภาพ <coughs> เป็นเจ้าวาด เป็นเจ้าลูกวัดก่อน เป็นลูกวัด ลูกวัดวัดใดเจ้าวาดวัดนั้นจะเป็นผู้ดำเนินการ บำเพ็ญงานศพเรียกว่าเป็นหลัก ของงานบำเพ็ญกุศลศพ ถ้าเป็นเจ้าวาด เจ้าคณะตำบลในเขตปกครองของเจ้าวาดรูปนั้น ก็จะเป็นผู้ดำเนินการ เรียกว่าเป็นประธานในงานศพว่าอย่างนั้นเถอะ <coughs> ถ้าเป็นเจ้าคณะตำบล หรือเป็นที่ปรึกษาตำบลเป็นตำบลกิตติมศักดิ์ แล้วแต่ที่จะอยู่ในฐานะใด เจ้าคณะอำเภอ ก็จะมาทำหน้าที่เป็นประธานดำเนินการงานศพเหมือนกับค่ำคืนนี้ ค่ำคืนนี้ท่านพระครูสุขุม ธรรมนิเทศ ก็ต้องเป็นหลัก ท่านก็ รายงาน ให้รับทราบเบื้องต้นว่า จะเก็บไว้ จำนวน100 วัน และก็จะมีการบำเพ็ญกุศลทุกวันพระท่านว่างั้น <coughs> ก็เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา ท่านพระครูวิจิตรธรรมนิเทศ ตั้งแต่ มีความสนิทสนมรู้จักท่านมาเนี่ยท่านเป็นพระมีน้ำใจ เป็นพระที่มีน้ำใจ ก็ไม่น่าสงสัยนะ ว่าวันนี้ ญาติโยมก็ มาร่วมพิธี กันไม่น้อย การมรณะของท่านพระครูวิจิตรธรรมนิเทศนั้นก็ ส่วนใหญ่ก็เข้าใจอ่ะ เพราะว่าท่านไม่ใช่ปุ๊บปั๊บไปเลย ความตายนั้น วิ่งเข้ามาหาท่านนี่หลายครั้ง เคย ให้สติท่านว่าท่านพระครู ก็รู้ว่า โรคที่เป็นเนี่ยมันแสลงเรื่องอะไร ก็อย่าไปเพิ่มตรงนั้นให้สิ มันก็แปลกเนาะโยมเนาะ ทั้งที่รู้นะ ว่าอะไรคือเป็นตัวทำให้ โรคที่เป็นนั้นกำเริบเนี่ย มันก็ ยังสนใจที่จะ เอาตรงนั้นมา เมื่อท่านพระครูวิจิตรธรรมเทศก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่เพิ่งปุ๊บปั๊บไปนะ เข้าโรงพยาบาล หลายครั้ง น็อกในงานก็เจอกัน ไปงาน บำเพ็ญทำบุญที่บ้านโยม ลงจากบันไดก็ลงมาด้วยกันนี่แหละวุบไปเฉยๆอ่ะ นึกก็ไปแล้วยังอยู่ได้ เนี่ยคือท่านนั้นเรียกว่า ความตายวิ่งมาหาท่านบ่อยครั้งเหมือนกันมาเตือนน่ะ แต่ว่าท่านก็ ถ้ามีสติสมบูรณ์สักหน่อย ก็คงจะดูแลสุขภาพยังไงให้อยู่นานๆเนาะ แต่ก็เพราะว่าท่านนั้น พูดก่อนหน้า ศพท่านนี่แหละ ไม่รักตัวเองอ่ะพูดง่ายๆเราต้องรักตัวเองนะถ้าไม่รักตัวเองแล้วใครจะมารัก ต้องดูแล ยิ่งรู้ว่า อะไร ที่ทำให้เรานั้น ต้อง สูญเสียอวัยวะสูญเสีย อย่างนั้นสูญเสียโดยเฉพาะ หมดลมหายใจนี่ มันต้องสู้กันเต็มที่เนาะ นั่นคือสิ่งที่ ได้รู้ได้เข้าใจตลอดเวลา แล้วท่านก็นอน อาพาธอยู่ นานพอสมควร ก็กว่าจะมาถึงวันที่ท่านหมดลมหายใจ ก่อนที่จะหมดลมหายใจก็จะมาเยี่ยมท่าน มาแล้วบอกว่าไปอยู่โรงพยาบาลศรีสังวรว่างั้น วันนั้นมามอบตาตั้งเจ้าคณะตำบลแทนท่านนี่แหละ วัดไผ่ล้อมอ่ะ เข้ามาเยี่ยมจะมาคุยกับท่าน ก็ไม่กี่วันท่านก็หมดลมหายใจ ก็เราก็เลยเสีย บุคคลที่เป็นทรัพยากรเนาะ ที่ดี ระดับหนึ่งของจังหวัดสุโขทัย และยิ่งท่านเป็น เรียกว่ามีความเก่ง โดยเฉพาะ เรื่องกองทุนของท่านนะท่านเก่ง นะ มีเป็นที่ยอมรับ ก็ไม่สามารถที่จะมาพูดในที่นี้ให้หมดลงได้รู้แต่ว่าท่านเป็นพระที่มีความเก่ง มีความรู้มีความสามารถ ในหลายๆเรื่อง นะ ก็เราก็ต้อง มา แสดงความ เสียดายโอกาส วัย66 ปีนะ เขาเรียกว่าวัยเดียวกันนี่แหละแต่ท่านอ่อนกว่าอาตมานิดหนึ่ง ก็ถือว่าทำงานร่วมกันพอ ก็เข้าใจกัน ญาติโยมทุกท่าน <coughs> วันนี้ ท่านมอง เห็นอะไรบ้าง ที่มา ได้ฟัง ที่อาตมาปรารภ ไป พอเป็นเข้าใจเนี่ยว่า ชีวิต ของทุกคนนั้น เราไม่สามารถที่จะ ไปกำหนดรู้ได้ว่าชีวิตของเรานั้นจะอยู่ได้ ประมาณเท่าไหร่ นะ หรือว่าจะมีอายุได้มากน้อยแค่ไหน เรากำหนดรู้ไม่ได้ และอะไรที่จะทำให้เรา หมดอายุไข หรือหมดลมหายใจเนี่ยคือโรคภัยอันไหน และเวลาที่ หมดลมหายใจ มันเป็นเวลาไหน สถานที่นอนหมดลมหายใจนั้นอยู่ตรงไหน พอหมดลมหายใจแล้วจะไปยังไง จะไปทางไหน มันก็จะมีคำถาม และเราก็รู้ไม่ได้ นอกจากไปแล้วรู้ <laughs> ไปแล้วรู้ว่าไปไหน ไปแล้วรู้ วันที่มา ถวาย น้ำสงศพท่านนี่ก็ เขาก็แต่งหน้าท่านดี ท่านก็หน้าตาก็ยิ้มแย้มดีนะไม่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวอะไร ก็คงจะไปดีอ่ะนะ คงจะไปดีคิดว่าต้องไปดีนะ ดังนั้นท่านทั้งหลาย เราต้องพิจารณาความเป็นจริงนะ ว่าเกิดแล้วต้องแก่แก่แล้วต้องเจ็บเจ็บแล้วต้องตาย เพราะทุกคนนั้น มีกรรมเป็นของตัวเอง กรรมนั่นแหละเป็นตัว ลิขิตชีวิต ของ ผู้นั้นผู้นี้ ให้อยู่แค่นั้นให้อยู่แค่นี้ให้ไปอย่างนั้นให้ไปอย่างนี้ นั่นคือความจริง นั่นคือสิ่งที่เราต้อง ยอมรับความเป็นจริง นั่นสิ่งที่จะทำให้เรามีต้นทุน มาก หรือน้อยก็อยู่ที่ตัวเราแล้ว ต้นทุนที่ดีเขาเรียกว่าบุญนั่นแหละ บุญที่เกิดจากการให้ทานบุญที่เกิดจากการรักษาศีลบุญที่เกิดจากการเจริญภาวนาสามหลักเป็นต้นเนี่ย เป็นสิ่งที่ควรแสวงธรรมแสวงปฏิบัติ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ยิ่งมีบุญมาก เราก็จะได้อยู่ทำความดี อยู่กับ ครอบครัวของเรา อยู่กับ สิ่งที่เรา เป็นต้นทุน ที่ดีให้แก่คนรอบข้าง นั่นคือสิ่งที่ควรจะน้อมนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ นะ ดังนั้นต้องคิด ต้องมอง มองให้เห็นมองให้ตลอด อาตมา นึกถึงคำ มงคล38มงคล38คาถาแรกเนี่ยอเสวนาจะพาลานังปัณฑิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง เราก็เข้าใจว่า ไม่ให้คบคนพาล ให้คบบัณฑิต และก็บูชาบุคคลที่ควรบูชาหรือสิ่งที่ควรบูชา ทั้งสามประการนี้เป็นมงคลอันสูงสุดหรือเป็นความเจริญ เนี่ย มงคลแรก ไม่คบคนพาล คนพาลนอกตัวก็คือคนอื่น คนที่อยู่เป็นบริบทของเราที่เป็นคนที่คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี แต่ถ้าเราเข้ามาอยู่ในตัวเราก็คือ จิตโง่ของเรานั่นเอง อย่าคบจิตโง่ ทุกคนมีทั้งจิตโง่และจิตฉลาดอยู่ในตัวของตัวมันเอง ดังนั้นพอจิตโง่มาเนี่ยเราจะไป ติดบ่วงมัน เพราะจิตโง่มันจะพาให้เราเสื่อม เราต้องคบจิตฉลาด พระสวดเมื่อคู่กุศลธรรมาอกุศลธรรมา ธรรมชาติของจิตที่ทำให้ชีวิต มีการพัฒนา <laughs> นะ ส่วนอกุศลธรรมา ธรรมชาติของจิตที่ทำให้เสื่อม ฉะนั้น พยายามพัฒนาจิตฉลาด คบแต่จิตฉลาด ถ้าจิตโผล่โง่เข้ามาก็อย่าไปคิดอย่าไปเก็บมันไว้ นะ ต้องทำให้เป็นอาจินกรรม ฝึกอย่างนี้ ถ้าเราฝึกคบจิตฉลาดตลอดเนี่ย ชีวิตเราจะมีแต่ความเจริญ เป็นมงคลนั่นแหละ เป็นมงคลนั่นแหละ ดังนั้นวันนี้ บูชาจะปูชนียานัง เรามาบูชาบุคคลที่ควรบูชา สิ่งที่ควรบูชาคืออะไรพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และวันนี้ท่านพระครูวิจิตรธรรมนิเทศ ความดีของท่าน เราไม่ต้องพูดถึงความคนเรามันมีทั้งดีและไม่ดี แต่เรามาดูความดีของท่าน ในชีวิตของการเป็นนักบวชของท่านเนี่ย ท่านทำอะไร โดยเฉพาะวัดหนองป่าตอเนี่ย ท่านก็มีความภูมิใจนะ ภูมิใจว่าท่านทำได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เคยฟังท่านพูด ท่านก็เป็นบุคคลที่ควรบูชาเช่นเดียวกัน นะ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมานั่ง ทบทวนตัวเองว่า มางานคืนนี้เราจะได้อะไรจากการมางาน ใช่ไหม ถ้าพระดี เวลา หมดลมหายใจนี่รู้เลยพระดีโยมดีรู้เลย แต่พระไม่ดีโยมไม่ดีแล้วก็เครือญาติไม่ดียิ่งไปใหญ่นะ นี่แหละมันมองเห็นสัจธรรมความเป็นจริงอย่างนั้นนะอันนี้ก็ขอ สื่อสะท้อนให้ฟังอย่างนี้ และสรุป ขอ ให้ญาติโยมได้ทราบว่า ทางคณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัยเนี่ย ได้ ร่วมกัน สละทรัพย์เพื่อตั้งเป็นกองทุนของคณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัย เมื่อมีสมาชิก ถึงแก่มรณภาพ ก็จะรวบรวมกันอย่างคืนนี้เนี่ย รวบรวมทั้ง9อำเภอเนี่ย 56,500 บาทโยม ถวายพระ ที่ สวดพระอภิธรรมเนี่ย 1,600 คงงก็เหลือ 54,900 บาท เงินจำนวนนี้ ก็คงจะต้องมอบให้ ท่านเจ้าคณะอำเภอเนาะ ดูแลในการที่จะ บำเพ็ญกุศลศพ ต่อไปนั่นเอง เพราะนั้นก็อยากจะ ประกาศให้ญาติโยมได้ทราบว่าคณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัยนี้ ดูแลกัน ช่วยเหลือกัน ไม่ใช่เฉพาะมรณภาพอย่างเดียว อาพาธ ก็ดูแลกัน ตามกำลังของทรัพย์ที่จะถัวเฉลี่ยกันได้ นั้นกองทุนของคณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัยโดยการสละทรัพย์ ของแต่ละรูปเนี่ยเอามารวมให้เป็นกองทุนแล้วก็ ไม่ได้เอาไปหมุนอะไรเลยนะ โดย ท่านพระครูสุมนธรรมธาดาเป็นผู้ดูแล <laughs> ดูแลกองทุนเนี่ยพระครูสุมนเนี่ยต้องคอย จับจ่ายแต่ละอำเภอแล้วอำเภอไหนบกพร่องก็ต้องเอาถอนออกมา ถอนกองทุนนี้มาให้แต่ละอำเภอเพื่อเอาไปแจกจ่าย แก่สมาชิกที่ถึงแก่ ไม่มรณภาพอาพาธก็ใช่ นี่คือคณะสงฆ์จังหวัดสุโขทัยที่ได้ดูแลกัน ห่วงใยกันตามกำลัง ของคณะสงฆ์ ฉะนั้น จึงเรียนให้ญาติโยมได้ทราบว่าคณะสงฆ์เขาก็ดูแลกันอย่างนี้ นะ ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ทุกท่านเพื่อนสห ธรรมิกนะทุกระดับศรัทธาญาติโยมทุกท่าน จงตั้งจิตเป็นกุศล ระลึกถึงสิ่งที่เรียกว่าบุญของท่าน น้อมถวาย ให้แก่ท่านพระครูวิจิตรธรรมนิเทศ แม้นหากว่าท่านรับรู้รับทราบด้วยญาณวิถีใดแล้วขอให้ท่านมาอนุโมทนาในส่วนบุญนี้ เมื่อได้อนุโมทนาแล้ว ก็ขอให้ประสบ สิ่งที่เรียกว่าความสุขในสัมปรายภพ ตามความตั้งใจตามความปรารถนาทั้งสองฝ่ายก็คือผู้ทั้งผู้ให้และก็ผู้รับนั่นเอง และขอให้ทุกท่าน ที่มีจิตเป็นกุศลจิตมีความงดงาม จงร่มเย็นเป็นสุขในร่มเงาแห่งคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระเจ้า ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยสติปัญญา มีความมั่นคงในชีวิตมีความมั่นคงในสุขภาพ มีความมั่นคงในหน้าที่การงานมีความมั่นคงในด้านการเงิน และมีความมั่นคงในเรื่องของความดี เพราะผลของความดีนั้นจะส่งผลให้ท่าน พ้นจากความเจ็บพ้นจากความจน และพ้นจากภัยทุกประการ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ